ซองสุดท้ายแล้วครับ ต้องเป็นโดโรธีหรือ หมวกแดงอ่ะ ถึงจะคุ้มสำหรับผมนะ ถ้าไม่ได้สองซองอันนี้คือกากเลย เอาละ ไม่พูดมากหนึ่ง สอง สวัสดีครับผมผมประมุขพระมารและหลวงกลับมาอีกแล้วกับช่อง YouTube ประมุขพระบานนะจ๊ะ โอ้โห ช่องนี้ แม่ไลฟ์ทีเนี่ยหกเดือนละไม่ใช่ไลฟ์ดิหกเดือนมีคลิปออกหนหนึ่งแต่อ้าวดีกว่าไม่มีนะ มาแน่นอนครับผมผมเคยสัญญาไว้แล้วว่า ถ้าในส่วนของการ์ด Nikke ออกปั๊บเนี่ย ถ้ามีซีซั่นสองต่อนี่คือในส่วนของกล่อง Nikke Waffle Volume Two นั่นเองนะ โอ้นี่ยังไม่ได้แกะ seal เลยเพิ่งส่งมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะรอโคตรนานเลยนะ อันนี้บอกไว้เลยว่าใช้เวลาแต่ว่าอย่างว่านะครับนะแต่ว่าเห็นมีคอมเมนต์ในคลิปอันแรก Volume One ว่ามันมีขายที่สะพานเหล็กด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่อันนี้คืออ่ะ pre-order มานะครับ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะเป็นส่วนของโอ้โหน้องโมกับในส่วนของไอ้อะไรโดโรธีอย่างนี้เลยนะ ข้างกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ หลังกล่องเป็นอย่างนี้นะ ข้างกล่องอีกข้างก็เป็นอย่างนี้ ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะโอ้นี่หัวหน้าทีมเลยนะอ่า แล้วก็ข้างล่างเป็นอย่างนี้นะโอ้โหนี่ มาใหม่ๆ ไม่พูดมากให้เสียเวลาเพราะรายละเอียดทั้งทั้งปวงเคยอธิบายไปในส่วนของคลิปหนึ่งใครจะไม่ดูก็ไปดูได้ คือเป็นขนมที่วัฟเฟิลนั่นนะครับนะแถมการ์ดฉะนั้นเรามาดูรายละเอียดจากกล้องหน้ากันเลยดีกว่าครับผมแรกก่อนที่ผมได้มาก็จะขาดตัวสำคัญสำคัญอย่างสกาเลตไปนะขาดอยู่แค่นั้นเองสโนไวท์มีแล้วฮารามมีแล้วนะผู้พิวกิมเนี่ยมีเยอะแล้วแต่ขาดตัวที่แพงที่สุดไปนั่นคือส่วนของการ์ด Volume One ที่เคยถ่ายไปในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเอาละเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับผมในส่วนของกล่อง Nikke Wafer Volume Two เห็นกันจะๆเลยนะ หัวหน้าทีมเราเท่จริงๆอันนี้ออกมาช่วงที่อีเวนต์หมวกแดงออกมาใหม่ๆเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วกล่องนี้ อันนี้แกะด้วยความแผ่วเบานะทุกๆท่านนะเนี่ยเพราะว่ากล่องมันอ่าผมผมว่ากล่องมันแพง <laughs> ก็กระดาษทั่วไปแล้วก็กระดาษแกะการ์ดทั่วไปอ่ะค่อยๆเปิดมานะไม่ต้องฉีกก็ได้ว้า ข้างในกล่องครับนะมีกี่ซองให้ดูนะ อย่างนี้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั้งหมดยี่สิบซองหนึ่งกล่องสองในกล่องก็จะมีลายแตกต่างกันไปนะจะเป็นลายสองลายนี้อย่างนี้ ก็จะเป็นลายสองลายนี้สวยงาม เดี๋ยวเรามาแกะทีละกล่องเลย ซึ่งในส่วนกล่องนี้ชุดนี้จะมีการ์ดที่ rare จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสองใบ แน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือน้องโมโดเนีย แล้วก็น้องโดโรธีและสำคัญที่สุดก็คือน้องหมวกแดงอันนี้ rare มากๆ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับลุยกันเลยนะครับทีละกล่องนะครับเอาละแต่ว่าอย่างที่ว่านะใครที่แกะการ์ดวัฟเฟิลท่านต้องเตรียมสิ่งหนึ่งไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือ กล่องใส่วัฟเฟิลนั่นเอง <laughs> อ่ะแกะกันทีละกล่องนะครับแกะกันทีละซองสินะอันนี้นะอ่ะซองที่หนึ่งครับมาลุ้นกันเลยครับไม่ใช่ปรับพวกมันได้หมวกแดงนี่กูเลิกแกะเลยเนี่ยนะขออนุญาตฉีกไปเลยนะเพราะผมไม่เก็บซองนะครับขออนุญาตฉีกนะ ป๊ากเขาให้เอาแล้วนะใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ใบที่หนึ่งนะอันนี้อันนี้อันนี้ถุงกันซองเฉยๆปึ๊บพัวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้า มาใหม่แฮะเฮ้ยอันนี้แปลกเว้ยปกติมันเป็นมันเป็นพวกการ์ดตัวละครนะอันนี้คือเป็นการ์ดเนี่ยน้องเทียไอ้คู่หูดูโอนะใครมีสองตัวนี้ในทีมนะหูเก่งจัดเลยนะอืมเป็นฟอยล์นะครับเป็นฟอยล์นะฮะชัดเจน นะฟอยล์หลังฟอยล์หลังนะฮะด้านข้างหลังก็จะเป็นอธิบายตัวละครนิดหน่อยอันนี้อันนี้แปลกอันนี้แปลกอันนี้แปลกตั้งไว้ก่อนอันนี้แปลกดีเหมือนกันโอ้วัฟเฟิลช็อกโกแลตด้วยนะอันนี้ไม่ใช่รสวานิลาเออผมไม่ได้สั่งรสชาติไปนะแต่เขารู้รสชาติผมนะอ่ะต่อเลยครับซองที่สองซองที่สองแกะต่อเลยปึ๊บอุ้ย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 เฮียไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นอยากลุ้นอยากลุ้นแกะจากข้างหลังดีกว่าเอาแล้วนะ หนึ่งสองสามป๊าบมาครับคุณครูครับคุณครูมาครับ เรียบร้อยฮะมาครับแต่อันนี้มันต้องได้อยู่แล้วนะนะ อืมสวยสวยสวยอ่าตอนมาที่ผมไม่ได้เปิดน้องนะผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าสวยครับนะอืมเอาละมาหนึ่งตัวที่สอง ต่อไปสองที่สามครับฝั่งแกะจากฝั่งซ้ายก่อน มันต้องไม่ต้องมีสองตัวที่ต้องมีตัวหนึ่งอ่ะกูขอมันต้องมีให้กูบ้างนะฉีก ปึ๊บเอาละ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 เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้ใบที่สามใบที่สามผัวอ้าวมาเลยนี่ มาเลยที่อยากได้นะคู่หูดูโอนะสกาเดดำนะกับหัวหน้าทีมของเรานะครับนะในอีเวนต์ของหมวกแดงนั่นเองโอ้โหเฟี้ยวจัดนะอืมทำอันนี้น่าจะเป็นการ์ด promo นะผมว่ากล่องไอไอ volume แรกอ่ะมันจะเป็นในส่วนของการ์ดตัวละครอย่างเดียวข้างหลังจะมีค่าพลังแต่นี่คือมีการ์ด promo มาแล้วสองอ่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อ่าได้อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะนะแต่ว่าใจผมอยากได้สกาเลตดำมากกว่าใบรองการ์ดที่มีเขียนอธิบายอย่างนี้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวรีบมาดูเลยเว้ย เห็นนะ อ๋อไม่ใช่เหมือนกันหมดนะครับใบใบรองการ์ดใบรองขนมเหมือนกันหมดนะครับเอาละไม่เป็นไรจัดต่อยาวๆนะหนึ่งสองสามซองที่สี่ปึ๊บ ปึ๊บเอาละ จะเป็นอย่างไร นะหนึ่งสองสามปึ๊บหมอกระต่ายขาวครับอ่า กระต่ายขาวก็ต้องมีกระต่ายดำต่อโอ้ถ้าไม่มีกระต่ายดำที่เสร็จเลยนะไม่ครบทีมนะกระต่ายขาวที่ฮิวดีมากเลยนะโอ้โหไม่ต้องเอาฮิวก็ได้เอาหน้าตาน้องก็ดีมากแล้วนะต่อไป นะหนึ่งในสามของทางเลยครับฉีกเพี้ย กระต่ายดำต้องมาหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูซิเอาละนะ ปึ๊บหนึ่งสอง สามเฮ้ย จับไอ้ยาโอ้สโนไวท์สโนไวท์ไร้เดียงสานะคนไทยแปลดีนะครับก็คือสโนจริงๆน่าใช้คำว่าสโนไวท์ช่วงวัยรุ่นได้ไหมวะแต่ว่าเดี๋ยวว่านิเกะมันมันเป็นหุ่นยนต์นะนะมันก็ไม่มีคำว่าวัยรุ่นนะแต่ว่าเข้าใจได้ต่อไปครับดูกันต่อครับปุ๊บก็ให้หนึ่ง สองสามพัวเฮ้ยทองทองมาว่ะ ทองทองมาว่ะเอานะเดี๋ยวดูนะ จวาบไอยา อ่าแม็กเวลครับนะอันนี้ก็ถือว่าดีเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นอกจากยายแล้วเนี่ยลูกศิษย์อย่างแม็กเวลเนี่ยอ่านะนะก็ก็คนปั้นนะครับนะเป็นตัวที่แบบเริ่มแต่ดีเบตหนึ่งเลยนะก็ยาวมานะครับต่อมาครับ อืมไอ้นี้ชุดนี้วอฟเฟิลสองอันนี้แปลกๆไป <laughs> มีชุด promo ด้วยนะ ปุ๊บก็ให้ไอ้ยาโอ้ ไพวิตี้ชุด maid นี่ผมไม่คิดว่ามีนะ ตอนที่ผม pre-order มาเนี่ยผมนึกว่าเป็นแค่แบบช่วงหมวกแดงอย่างเดียวเนี่ยแต่มันมีไพวิตี้ชุด maid ด้วยนะอันนี้อันนี้อันนี้สงสงสงสัยไว้อืมสวยครับอันนี้ไม่ใช่ promo ด้วยนะฮะอันนี้เป็นชุดในส่วนของตัวการ์ดพลังเลยข้างหลังมีท่ายิงของน้องอย่างเงี้ยนะฮะอันไหนมันจะแบ่งเป็นสองอย่างเนี่ยนะครับก็คือตัวละครนะการ์ดตัวละครกับการ์ด promo คือการ์ดที่แบบทำเฉพาะขึ้นมาแต่ว่าคุณภาพเหมือนกันของลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับอืมต่อมาครับ ผัวเฮ้ยสงสัยกล่องนี้มือดีเว้ยเออ Scarlet <laughs> Volume One นี่กูไม่ได้เลยนะ ผัวไอ้ยา ชิปตี้นะโอเปอเรเตอร์ประจำทีมนิเกะนะเขาบอกว่าไอ้ผู้กามเนี่ยจะได้ใครก็ได้แต่ห้ามได้ห้ามได้ชิปตี้นะถ้าได้ชิปตี้ได้ชิปตี้ท้องนะ <laughs> ลำบากเอาละต่อครับเฮ้ยอย่างนี้กูก็ต้องมีลุ้นไอ้พวกชุดไอ้นั้นหรือเปล่าวะนะไอ้ชุดเกี่ยวกับอะไรนะไอ้ชุดว่ายน้ำอ่านะต่อไปครับจัดอึบไอ้ยา ดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามป๊าบ โอ้โห แอดมี่เนี่ยผมเฉยๆ แอดมี่เนี่ยมีนะผมมีครบทุกตัวแหละแต่ว่าไม่เคยได้ใช้เลยไม่เคยปั้นในตัวนี้ถือว่าตัวแถมนะอันนี้อันนี้ common common มากๆอันนั้นก็ถือว่ามาติดมาไม่เป็นไรก็มันต้องอยู่ในอย่างนี้อยู่แล้วนะจัดต่อมาครับแต่แรงก็ต้องมีบ้าง ปัวเอา มาว่ะ นะ แจ็คเก็ตนะอันนี้ก็ดีดีตรงหน้าโปรไฟล์นาง <laughs> ถ้าทำได้ครบสามดาวสวยครับนะอันนี้อันสามดาวนางสวยจริงหมดไปแล้วครึ่งทางไอ้เหี้ยแม่งชักใจไม่ค่อยดีอ่าหมวกแดงกูยังไม่ออกด้วยนะดังนั้นจะเป็นยังไงต่อไปดูกันต่ออืม ไอสัตว์แม่งจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> แม่งไม่มีดวงการเสี่ยงกาชาทั้งในเกมชีวิตจริงเลยเหรอวะผัวอ่อย แม่ อืมอันนี้ไม่ใช่ตัว เอส เอส ด้วยนะฮะไม่ใช่ตัว เอส อาร์ ด้วยนะตัวธรรมดานะอ่ะไม่เป็นไรต่อเลยนะไอสัตว์แม่งลางไม่ค่อยดีเลยเว้ย <laughs> ไอเหี้ยชักหาไม่ออกอารมณ์ไม่ค่อยดี <laughs> ต่อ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 อ่ะหนึ่งสองสามป้าบโอ้โหพอกัน ไอ้เหี้ยเซนตินะรู้สึกยายตรงเลยคนนี้นะโอ้ยไอ้ยา มันจะเป็นยังไงต่อไปวะ <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือกูเริ่มสั่นมือกูเริ่มสั่นไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ยเออเอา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 หนึ่ง สองสาม ป๊าบโอ้โหเกลือรัวๆเลย นะ มิฮาร่านี่แบบอือหือ แบบตัวเก็บตกเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ตายละแย่ละแย่ละ <laughs> เอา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 หนึ่งอ่ะขอสกาเลตดำหรือหมวกแดงก็ได้ตัวหนึ่งกูคุ้มละหนึ่งสองโอ้ ได้ใบโบโมอ่ะทีมนี้นะครับ นะทีมน้ำแข็งนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าในส่วนของอีเวนต์น้ำพุร้อนนะครับอ่าต่อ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 เหลืออีกเหลืออีกห้าซองรวมซองนี้ด้วยนะครับหนึ่งสองสามฉีครับ อ่ะเอาแล้วนะ ปึ๊บเฮ้ยมาว่ะ น้องโมมาน้องโมมา โอเคโมมาครับได้ครับได้อยู่ครับน้องโมได้อยู่ครับ โมโดเดียต้องมีครับตัวหลักแบบทีมผมเลยครับน้องโมมาครับอ่าได้โมมาก็อุ่นใจครับยังไม่ได้โดโรธีด้วยยังไม่ได้โอ้ตัวแรงๆยังไม่ออกเลยอ่ะเออนะเออจะไหวไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวดูกันต่อนะที่สำคัญคือหมวกแดงคือตัวแรงสุดนะหมวกแดงต้องมาครับหมวกแดงต้องมาครับนะหนึ่งสองสามปัวโอ้ โอ้เอ็มม่ามาเว้ย เอ้ยแล้วแรกก็ตื่นเต้นดีนะฮิวดีแม่งหลังๆไม่ใช้เลยเหี้ยคูดาวสี่สิบวิไอสัตว์อ่ะเหลืออีกสี่ซองสุดท้าย เหลืออีกสี่ซองสุดท้ายดูซิว่าสกาเลตดำหรือหรือหมวกแดงจะมาให้ผมไหมอย่างน้อยโดโรธีก็ได้เปียะอ่าอย่างน้อยได้กระต่ายดำครบคู่ กระต่ายดำมาโอเคถือว่าใช้ได้นะไม่ไม่อย่างนั้นก็มีคู่ของมันนะครับได้อยู่นะอีกสามใบสุดท้ายครับสามซองสุดท้ายนะครับจะเป็นเช่นไรอ่าจะคุ้มหรือจะไม่คุ้มนะจะเกลือหรือจะกากก็พอกันปั๊บโอ้โห มาส เออมาสก็ดีนะยิ่งชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โหดีมากเลยมันตัวละครแรกที่ทำชุดว่ายน้ำแบบผิวเนียนมนุษย์นะ อ่ะสองซองสุดท้ายครับไอ้เหี้ยท่าทาง อันเนี้ยแม่งลุ้นละลุ้นลุ้นหนาวๆนะมันต้องสองซองเนี้ยในมือผมหนึ่งซองและในกล่องหนึ่งซอง ต้องมีตัวหนึ่งเป็นหมวกแดงหรือมีตัวหนึ่งเป็นโดโรธีถึงจะคุ้มหนึ่งสองสามปั๊บไอ้เหี้ยชิบหายเปเปอร์ แย่แล้ว ซองสุดท้ายนะครับ ซองสุดท้ายนะครับต้องเป็นโดโรธีหรือ หมวกแดงอ่ะถึงจะคุ้มสำหรับผมนะถ้าไม่ได้สองซองอันนี้คือกากเลยเอาละไม่พูดมากหนึ่ง สอง สามว้าว ว้าว เอ้ยมาสุดท้ายเลย คุ้มแล้วกูหมวกแดงมา เฮียลูกพี่ สปาย เออเลดฮูดมาเอ้ยมือสั่นเลยว่ะคุ้มแล้วกู นี่ นี่ โอ้ โอเคนะโอเคนะครั้งนี้ใช้ได้ <laughs> โอ้โหไม่ได้ดูมาเบื้องหลังนี่กูลุ้นเหงื่อแตกเลยนะเนี่ยไอ้โหมันจะได้ไหมวะลุ้นอยู่งั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแบบจ่าๆอีกทีนึงปุ๊บรสชาติโอเคครับบัฟเฟิลอ่ะมาดูกันก่อนนะครับว่าข้างหน้าข้างหลังนะอืม หมวกแดงครับข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ อ่าข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะอ่าอันนี้เปปเปอร์เปปเปอร์ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ สวยฮะไม่ต้องห่วงครับฟอยล์รอบใบฮะอืม มาสข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ เออข้างหลังครับท่านั่งของนาง เออมันไม่มีพวกอีเวนต์มาคิมะอะไรพวกนี้เนาะอ่ากระต่ายดำครับ นัว ข้างหน้าครับอืมข้างหลังครับ นะฮะเอมม่าครับข้างหน้าครับ ข้างหลังครับ น้องโมครับนางเอกครับนี่ฟอยล์แบบกระหลัดเลยนะ ให้เห็นถึงความพิเศษนะใบอื่นไม่ได้ฟอยล์ขนาดนี้นะอ่าเดี๋ยวดูเอมม่าคู่กันละ เอมม่านี่ไม่ได้ฟอยล์ขนาดนี้นะเห็นไหมอืมอันนี้พิเศษมากในข้างหน้าครับ ข้างหลังครับข้างหลังไม่ติดข้างหลังไม่ฟอยล์ฟอยล์ธรรมดานะไม่เหมือนฟอยล์ข้างหน้า มิฮาร่าครับ อืมนะเซนติครับ อันนี้ตัวแถมอ่ะ <laughs> เออ นะแจ็คเกิลฮะ แอดมี่ให้ตัวแถมใบหนึ่ง <laughs> เออ อันนี้ชิปตี้ฮะอีเวนต์ April Fool Day ครับ <laughs> มุกครัวเรือนเอ่อมุกคนเล่นนิเกะจะ get นะ ไพริตี้เนี่ยมันเกินคาดมากเลยมีเหรอวะ ไพริตี้อีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ทำขนมเนี่ยเออนะอันนี้ตกใจแม็กเวลครับ นะฮะ อ่า นี่จะคู่กันเลยนี่ฟอยสวยครับสโนไวท์ไวและเดียงสา กระต่ายขาวครับ อืมนะฮะแล้วก็ คุณครูครับมาชินน่า สวยครับกราฟ promo ผมได้ทั้งหมดสามใบนะครับ อืม อันนี้แต่ผมได้ในอยู่กับ promo ผมโอเคได้อยู่วะคุณยุนหยวน ยุนหยวนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาจัดใส่แฟ้มกันครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของการรีวิววัฟเฟิลนะ Nikke Waffle volume two นะครับอันนี้ให้ดูตั้งแต่ volume หนึ่งแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็ที่ผมมีนะตอนนี้ก็เสียดายสกายเลตขาวไม่มีนะน่าเสียดายจังเลยนะอันนี้ในส่วนของตัว volume one นะการ์ด promo volume one มีแค่ตัวเดียวคือตัวรวมฮิตอันนี้นะแปลกดีเหมือนกันนะแต่ volume two ที่เพียบเลยนะครับอ่าอันนี้คือที่มีนะอืมนะอ่ะนี่ volume two แล้วครับก็จะมีส่วนของจัดทีมเป็นอย่างนี้ ให้ดูอย่างนี้แล้วนะฮะอ่า อ่า อันนี้ข้างหลัง อันนี้ผมจะไม่แกะซองนะครับอืมนะจะได้อยู่กันนานๆนะครับประมาณนี้ครับชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม follow ในส่วนของ ช่องประมุขพระมารรัตในหลวง มีอะไรเดี๋ยวมาถ่ายอีกจัดเต็มกราบขอบพระคุณครับผม